มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราคาทองพุ่งขึ้นหนักมากค่ะ 28 กุมภาพันธ์ 2565 สมาคมค้าทองคำรายงาน ราคาทองไทยครั้งที่ 1 เมื่อเวลา 9:25 น. โดยราคาทองล่าสุดนะคะ ได้มีการปรับพุ่งขึ้นมาอีก 400 บาทในวันนี้ ส่งผลทำให้ราคาทองวันนี้นะคะ รับซื้อบาทละ 29,450 บาท ขายออกบาทละ 29,550 บาท ส่วนทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 28,925 บาท 28 สตางค์ ขายออกบาทละ 30,050 บาทค่ะ ทั้งนี้คำแนะนำสำหรับผู้ที่จะซื้อทองคำ เราเองต้องสังเกตอะไรบ้าง เรามีคำแนะนำจากสคบ. ซึ่งรายละเอียดเหล่านี้นะคะ บริโภคทุกท่านพึงต้องรู้และสังเกต เมื่อเวลาไปซื้อทองตามร้านทองต่างๆ ซึ่งนอกจากร้านขายทองต้องติดสลากสินค้าถูกต้องและชัดเจนนะคะ ยังมี 5 ข้อสำคัญที่ต้องรู้ไว้ 5 ข้อที่ควรรู้นะคะก็คือ 1. ร้านทองต้องแสดงราคาขายทองแท่ง และทองรูปพรรณของแต่ละวันอย่างชัดเจน มีการแสดงราคารับซื้อสินค้า และมีการแสดงค่ากำเหน็จ ซึ่งค่ากำเหน็จอาจจะไม่ได้ติดที่หน้าร้าน แต่ติดอยู่ในถาดค่ะ 2. มีป้ายบอกประเภทสินค้าชัดเจนว่าเป็นสร้อย แหวน กำไล มีการระบุชัดเจนว่ามีเปอร์เซ็นต์ทองเท่าไหร่ เช่น 96.5% หรือว่า 99.99% เป็นต้นนะคะ 4. ที่เนื้อทองคำทุกชิ้นจะต้องมีโลโก้ของโรงงานผู้ผลิตนะคะ 5. ต้องระบุน้ำหนักของทองแต่ละชิ้นให้ชัดเจน ขอขอบคุณที่มาของสมาคมผู้ค้าทองคำ และขอขอบคุณสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ